เอาบ่ขึ้น
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวปานกับเอื้อยใบเอื้อยเย็นคือเก่าเนาะ
สบายดี โดย
กินตำพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน
มาได้พ่อแม่พี่น้องกินตำเนาะเพิ่นสาวปานซื้อตำมาฝากพ่อแม่พี่น้องตำตีนไก่เนาะ
ตำเล็บนิ้วนาง
ตีนไก่ก็ได้
มันว่า
แม่น
บ่มีแนวกินเนาะกินข้าวกับตำตีนพี่น้อง
กินข้าวกับตำตีนไก่พ่อแม่พี่น้องไอ้สาวปานมันซื้อมา เมื่อกี้นี่เนาะ
แซ่บบ่สิเย็น
เป็นตาแซ่บขนาด
น้ำจ้าไปกินบ่ลูกละ
นิ่มนวลดี
กินบ่มามามากิน
แต่มีน้องชายเนาะเพิ่นก็เห็นแต่แขน เจ็บ
กล้องมันน้อยเขาบ่ได้ ใหญ่เขานั่นเนาะ ถ้าลองจับดูอ่ะ
พี่ที่พี่ที่เป็น
ดึงมาอีกเด้อมันแดดมันซองข้างหลังเนาะ
น่ะ
ตาเขาคือสีบวมๆเหมือนตาบ่ได้ อ๋อจางคักอ่ะ
แห้งขัดวันนี้เดี๋ยวไอ้
ดึงมากละดึงขึ้น
ได้ลองมาดูหาชิ
กล้องหมดแม่ฮะ
เจียพี่น้องเอ้ยเพื่อนกับบ่มีผาเนาะเอาผ้าม่านอันนี้เอา
ผ่ายาง
ผ้ายางบ่
ผ่าตัง ผ่าตังผังเอา เวลาฝนตกก็เปียกเบิดหม่องนี้เนาะ
ให้น้องใช้ดาบเพิ่น
แบบ ของหมดแม่
มันเจ้าเป็นอะไรสบาย ตีนมันบ่อยากเปื่อยบ่
จังว่า
ยาของกินกับเขา
มากินมาก่อนข่อยกินข่อยหิวข้าวมาเพื่อนข่อยเย็นมึงมีข้าวให้กินมั้งแม่เนาะ
ข่อยอ้วนนะฮะ
มีข่าวแต่ว่าไม่ได้กิน
บ่มีแล้วกินเนาะ
โดยมาตอนจบคลิปสปาสีให้เบิ่งแนวนึงแนวน้องพี่น้อง เอาแต่เย็นจะเผาอย่าเผาอย่าเผาเลยให้เพิ่นเบิ่ง คนเฒ่านอนอูน้องเนาะ
บ่สลับแล้วเนาะ
น้องอยู่ดีนอนอู
คนข่าวนอนโอน้องบีเอ็ม
ก็สียำหยาบ
FC สิถามเนาะว่าน้องบิวไปใส่เด้เนาะ ตอนนี้น้องบิวบ่อยู่เนาะ
อยู่บนข้างไงพี่น้อง
ตอนสุดท้ายใส่เบิ้งน้องบิวไปใส่ หาเบิ้งเด้อพี่น้อง
น้องน่ะกูน้องน้อยบ่ได้นอนเนาะนอนพี่นอนอยู่พื้น
เสียสลายให้เอื้อยนอนซะ
มาเห็นอยากขึ้นรถบ่
แม่น
จิตใจเมื่อคืนนี่
อะไร
เมื่อคืนนี่ก็มา
มาบ่
แม่ชวนเมื่อบ่ยอมเมื่อ
ติดใจอู้
แม่มาค่ำแม่วานเนี่ย
ต้องลงทุนซื้อให้แล้วสับบาทได้ซื้อให้ร้านได้บ่60,000บ่
60บ่
หาที่พัน
แม่น
90
แม่
เหรอสปัน
เพิ่น ห้อง60แต่เสาเย็นโตหาสิพันก็ว่าเงินบ่หลาย ถ้าบ่ได้ก็บ่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งข่อยกับเบิ่งเงินโนปุกข่อยก่อนข่อยหยอดบ้านนี่ข่อยสิได้แกะอีกแล้ว
โอ้ จะไปมีกระปุกเดียว
ปุกหมูข่อยเนาะ ข่อยหยอดไว้ว่าข่อยสิว่าตกเด้งขึ้นมาข่อยจะขายเผลอข่อยว่า
จะขายเพอบ่
ข่อยจะ ข่อยสิได้ขาย
ก็มีห้างละ
ยัง เก็บเงินก่อนพอได้ซื้อหมอเห็ดแต่กระโปะอ่ะ
อ๋อ วันนี้ได้จะไปกินของฟรีเพิ่นเนาะ
ฮ่า บ่สิว่ารัดอยู่กินนี่
ลูกขายตอนนี้สปามได้ขายดีเนาะ ขายพวกจามพวกหยัง ยามมา
ขายจามบ่
กินแบบบ่อายเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินแบบ
มือแล้ว
มือจับ อันนั้นเนาะ กินแบบกันเองนะ พี่น้องกันกินเนาะ พี่น้องกันกินดิ กินกับพี่น้อง
กินกับพี่น้องเจ้าของ
เว้า
เว้ากับบ่เถือก เว้ากับบ่เถือกเลย
พี่ๆ ถึกๆ เลยแหละ เห็นบ่
อ้าว ก็เอาแล้วปากพี่น้องกันเองจ้ะ เขาใส่ในหมากอันนี้เนาะ มันก็เสพบ่
มันก็กิน
จริงกับผู้ช่วยน้องสาวที่กินมากินน้ำ
เมื่อ
เมื่อ
กินแล้ว
กินนะ
ไปก็ซื้อมาคือกัน
ผมว่าชวนแกงหัว
น้องสาวที่แซ่บเนาะ
เพิ่งไปตลาดเอื้อน
เย็น FC ทักมาได้หลายเลย
ว่า
เขาเจ้าว่าเจ้านะคะก็ออกจากกรรมคือเห็นกินมาทุกอย่างแล้ว เจ้าบ่ย้านบ่
ไปพันหนึ่งพิษอัน
พี่กินไม่ได้แต่ว่าเป็นหยัง
บ่ สาวเย็นกินเนื้องูเนื้องัวกินมาแล้ว สิ้นหมูสิ้นหมูทุกอย่าง
ตำกุ้งน้ำจิ้มกินมาดอก แต่ปกติอยู่
FC ว่าเป็นพิษกรรมบ่วะ
บ่เป็นหยัง
สาวเย็นเพิ่นตอบเองเด้อ เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
กินก็แบบปกติเนาะ แบบร่างกายก็แบบบ่เป็นหยังอะนะ
กินก็มีแต่อิ่มอย่างเดียว
กินแล้วก็อิ่ม
แต่บ่กินก็หิวอะ
ถ้าบ่กินก็หิวอะนะพี่น้องเอ้ย
กินอิ่มนอนหลับเนาะ บ่ได้เจ็บบ่ได้มึน
บ่
บ่ปวดตีน
ยิ่งกินยิ่งแซ่บนะ
แต่แม่ทูเพิ่นก็บ่ให้เนาะ มันตะเกียบกะ เห็นว่าวันนอกไปซื้อตามลำเทือก <laughs> บ่ให้
คิดว่า โอ้ย ยันคิดว่าเบิ่งหน้าเจ้าคือสิใส่ตะเกียบบ่เป็นใส่แม่ทูบ่เป็นเนาะ
เห็นว่า เห็นว่าวันนอกเข้าไปรถมีแต่ขี้ตมก็ยันว่ามันจะวันนอกได้หมอนี่ว่า
คันต้องกินตำพริกติดเท่านั้นผักเนี่ย
โอ้แม่
แม่น ตำพริก
แม่นบ่ ยังขังมันอายแล้ว
ตั้งข่าวไว้บ่งาม
อ้าว
ว่าจะปาดเอาตีน อันนี้นะ เอาว่าตีนไก่
หมายเมียนไง เคยเห็นบ่พี่น้องอะ มาเพลงน้องเขาตีนไก่ไปเชียงไม่ไหว
เดี๋ยวต้องมีเอ็มให้นะ
เอื้อยเฒ่านะ
เอ็มทราย น้องทราย ว่าพี่เดียวกะ
มากินบ่เลย
น้องทรายมันก็บ่สำบายเนาะ สองมื้อนะ สวัสดีกล้องลูก
มันนอกบ่เคยเห็นไอติมนี่ว่าอยู่
กินไอติมได้บ่ ว่ากินไอติมมันน่าเตียงให้
กำลังสิว่าอยู่ คือน้ำเดียว
รสข้าวนะ
เราแต่พันคือเพิ่นป้าขายเพิ่นปูนก็ขายแน่
เที่ยวซื้อเบิดมื้อ เพิ่นตื่นเงินเด้ เพิ่นได้เงินมาใส่ เงินก็ 10,000 ดอก
ให้เงิน 10,000
อันนี้ไงมันนอกบ่เคยพ้อไอติมเนาะ
ก็ซ้ำสปาไม่ใช่ตำเขาไม่ทูให้เบิ่งหน้า
ลงเก็บสาดให้เฮียพ่ออยากบ้านบ่เพิ่นว่าให้
เออ
ไอ้เจ้าแม่นบ่ยังพอว่าให้ดวงตาบ่ฮะ
เด็กบัตรและแสมซ้ายพี่น้อง <laughs> วันศีลวันพระนี่ต้องไปหาเก็บสาดเก็บหยังเขาเลย
เพื่ออะไรกินแบบข้าวต้มขนมแบบเนี่ยพอแบบดวงตาเพิ่นเอาให้เนาะ
อ่ะคือว่าแต่สมัยสปานนี่กี้นะเขาบอกว่ามียิ่งลงบัตรบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวมันตกพี่นี่
ทุกมื้อนี่ใช่แต่เรียกว่ามียิ่ง แซ่บไป บ่กินมาแปลกๆนัวๆตู้นะ น้ำปรุงแซ่บแล้วปลาแดก ห่านนี่แม่ค้าเขาจะต้มปลาแดกเองเนาะ ปลาปลา ก็สีแบบ
แต่ปาน เมื่อวานนี่ก็ดื่มอย่างหนึ่งดื่มพักดื่มแน่ดิ
ลืมไหม
ก็ดื่มนอนวันพ่อวันแม่
เอามา
มาพูดจนพี่
มาช่างเจ้าก็เห็นกับโฟดลงกับผีบ้ายังไงวะ
ค่ำแล้ว
ไปกับฮูเมลงเมลงกัน
หนูอ่ะไม่เกลียด
ตกใจได้สบายกันได้ เดี๋ยวแม่ย่างมาทันที เอ้าคิดว่ามันเกิดเอ้าว่าก็ไม่สวยพ่อทุกชั้นมันเกิดเด้อแม่จีนแม่จานนะ
โอ้ยเห็นหมูลงแช่จนเพชรจนเท่าคำไม่ได้แต่พูดว่ามันพอแม่ก็ไม่ได้เบิ่งหยังนะไม่ได้อ่านไม่ได้หยังเลย
ก็ว่าอยู่เอ้าวะไอ้บุญผีบ้าว่าอยู่ๆแบบฮูเมลงยำนี่กินฮอดแม่บ่ไอ้หมดไปนะ
เขาก็ไม่ได้ไปให้เป็นหน้าหาพ่อแม่เลยเนาะ
ว่าว่าเบิ่งเขาอ่ะเขาเขียนดีบัดเอ้าวะวันแม่วันแม่ยิ่งขึ้นอย่างนี้นี่บ่
แต่แผลพอน้องบีเอ็มยังบ่ฮู้
บ่ฮู้
ไม่ใช่พูดดื่มนะก่อน
ลืมอ่ะขอลืม ขอยาขออิ่มแล้วขอ
บ่จัก ยาอะไร
กินเนื้อจับ
ไปกินค่ะ
ขอชินั่งเบิ่ง กินเท่าเนาะ
เขาหิวแล้ว มาถามมาเพื่อที่จะแต่เช้าพี่น้อง
กินได้ก็ไปมา3-4พี่น้องหุ่นเดียวกันหมดพี่น้องเอ้ย
ไปเปิดบางตู้ย่ำใดก็เห็นแต่ผัก
จะน้ำดิ
ไปเปิดบางย่ำใดก็มีแต่ผักกับหญ้า
จะพักบ่ พักกับสปาได้ซื้อมา
ชื่อพักว่าบ่ชื่อซีนที่สิ
ซื้อมาให้ฝากจะปานไง
เอ้าบัดมื้อนั้นป่นปลาทูว่าบ่มีพักว่ะป่นปลาทูอันมื้อน่ะ
มันจีนางเข้มกินก็
บ่มีไผ
ทานหมูมีทาน
มีแต่แนวกระคักเกินใจเย็นนี่เนาะ
เนาะข้ากะลีเพื่อนเย็นแต่ลองหาซื้อทานมาไว้เด้อ เปิดจีนางเข้มใหม่กับพ่อแห้งนะ
แนมกินอย่างเงี้ยบ่ได้แล้วน้องอยู่เดี๋ยวนี้เต็มอึ้งเพิ่งบึ้งอยู่ คืออ้วนแห้งจะสบายเดี๋ยวนี้
จังว่าคอยว่าซ้ำเก่าแล้ว
คอยว่าอ้วน
อ้วนแฮง
ผู้เลี้ยงว่าซ้ำเก่าแล้ว
อ้วนแห้งดีเด่นย่างจนตุ๊บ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 จ้ะ
เหยียบขี้ดินจนทันเนื้อเนี่ย
น้องวันนี้ว่าไปแต่ไหน
ผู้อ้ายยังว่าคักเนาะ
เหยียบกินจนเพื่อน
ตะดินตะเทือนเรื่องเจ้าเลยเนาะ
บอกไปไม่ได้
นี่หนาคือหลำถ้าเป็นกล่องสปานไม่ใช่
น้องชินก็เอาหลานมันเดือดตะดินตะเตือนเหรอ เตือนบุกลามแท้ ตายไปยัง
พี่น้องไหม บ่เทื่อนี่คันไผซอนนี่ก็สิบ่อยากหัวคันจะเย็นจอนนี่เขาจะปาแล้วจะออกหูหลัง เมื่อไหร่ก็จะเป็นจอยแล้วนะเขาออกหูหลังได้หมดจะเสพบัดคืนเลย
ตอนก็เหมือนวะ
ตอนนั้นก็กินยังก็มันสิเป็นเพชรนิดนึงเนาะ
แพ้
เฮ้ไปเนาะจำเพ่ว่ามาเช็คช้อนนี่มา ช้อนนึงว่ามันสิ
เดี๋ยวหลานดื้อนะ
พี่น้องเอ้ยขอโทษอะไรเนาะ
เฮ้ยหลาน
นั่นนี่เดี๋ยวเราอยู่กันมันครบทีมกันสิประมาณนี้แหละคันสบุญมาอีกพี่น้องเอ้ยเฮงคัก สบุญมาน้ำตายังแตกน้ำยุ่หัวลาย เห็นว่ามือใจกินอีเมีย ชิดถ่ายไปถ่ายมาพักกันไหนอยู่นี่
เห็นไหม
เหมือนอะไรวะ
ตอนนี้ยังไม่เดาลงถ่ายคลิปแม่เอาลงแมว
หาลงแล้ว หาลงแล้ว
มีใครเนี่ย
มีเมียมีทำเพ ถ่ายไปถ่ายมาสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเห็นแม่หายไปถ่ายน้ำแม่จุกเลย
หายไปสามอ่ะ
หัวอะไรพูดดังบัง
หาย ขวดยาไอ้บ้านพี่กูอะ
นั่งคอ
แต่ว่าคล้ายๆแบบนั่งกดปุ๊กเป้าอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย มาพี่น้องไว้มาหัวน้ำกันเด้อ
พวกหัวกันน้ำตาแตกกับสีน้ำตาแตกก็ได้พ่อแม่พี่น้องแบบ
กินข้าวว่ามันน่ะจะเย็นเพิ่นซ้อนนี่ก็บ่ฮู้มันน่ะนางกินกับแกงเขียวบานพี่น้องเลยแล้วก็จักมีอย่างอีกอย่างหนึงนะ ผักถึงในไก่เนาะ
อืม
จักเสเย็นไปซ้อนหยังขอยกินสมหมูขอยไปกัดน้ำพริกพอดี <laughs> เข่าปุ๊ดเข่านี่ข่อยป้าดตะ ดึงออกกระบอกพี่น้องเลย ตื่นเช้ามาพี่ เย็นชวนนั้นก็มันนะ
กินอนาข้าวกับตำข้าวปุ้นก็แซ่บเต็มนาทีเนาะ
แซ่บบ่
เรือเป็นแล้วเขาหิววะ
ซีเมน
เป็นน้ำจำหมูโยเก่าเลยไม่ใช่นี่
มาเฮือนกับบ่ได้กินข้าวกินน้ำติ
แม่นมาแต่เช้าเลยพี่น้องเลย มาเผาร้านเนาะ
เฮ็ดกระบะเราเนาะ บ่ได้กินข้าว
สุดท้ายให้น้องไอ้ ถ้าเบิ้งสุดท้ายเนาะ ไม่ใช่เบิ้งน้องบิว
เออเบิ่งพอใจเบิ่งมา
เดี๋ยวภาพ
ฮะ
อะไร
ให้เบิ่งนะ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ได้บ่
ได้แล้วใช่ไหมพี่เรา
ให้หน่อยนะ
บ่ต้องตั้งได้ทำเนี่ย บ่ร่อยนะ
อืม
เอาเลย
โอ้ยอะ
โอ้ยไปเนี่ย
เอาก่อนเฮาหัวมีความสุขเนาะดีกว่าเฮาสิให้ให้เบิ่งอยู่เนาะให้ให้เบิ่งผมจัง FC บ่ใช่ตามนะ
ท้องหายไม่หายน้ำติ
อืม เจ้าแซ่บอยู่บ่เจ้าคือกินหลังก็เอาก็เอากว่าแม่กินผัก
ถ้าปานเลย
ฮะ
แขวหอยดีเนาะ
มีอย่างหนึงขอชื่อมาล่ะ มันหายใจร่องบ่เบิ่ง
ว่าไง ว่าไง
สิเถือกบ่
พอ
ยัง
ซื้อไม้มาแต่ยังไม่ลองแม่
ใช่ไหม งาน เอาเวงสปานไข่รอกดองกันเนาะอันนึง
แล้วมีสองอัน
มีสองอันเบ่งบ่ได้บ่ อ่านเฮ็ดได้เด้บัดนี้เนาะข้อยก็อยากได้อยู่ไม้กับขากล้อง
กินนะ
มี FC เพิ่นบอกมาหลายนะว่า
กินนะลูก มาขอไปกินนะกินต่อกัน
เฮาเสียงคอยนะ
ป้าตอถ้าเจอเสียงสปานบ่ต้องใส่มุงใส่ไม้พี่น้องคอแต่ขากล้องพอ มึงสปานใช้เบิ่งน้องบิวแล้ว
ติดใจแฮงพ่อแม่พี่น้อง
ติดใจอู่น้องบีเอ็มพี่น้องเอ้ย หลานข่อยเบิ่งแน่ นอนเต็มอู่เพิ่งเบิ่ง ใช้เบิ่ง
เสียงแฮงนำเสียงอาหารมือกัน
เบิ่งนี่พี่น้อง
บังเสือกเข้ามาอีก
ตื่นนะ ตื่นนะ หน้าเพิ่นพี่น้อง ว้า เต็มอู่เพิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้
แต่ว่าน้องบีเอ็มไม่นอน แต่ว่าให้เบิ่งที่ทรงน้ำผมน้องบีเอ็มแน่
เบิ่งแน่น้องบีเอ็มกะ เสียสละ เสียสละให้เอื้อยนอนอู่ เพิ่นเฮ็ดทรงผมใหม่พี่น้องเอ้ย คมเท่พุ่น เบิ่งแน่ พระเอกเกาหลีหรือเกาหลานี่เบิ่งกัน <laughs> ปิดหน้าแล้วพี่น้อง อาย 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 อาย
อายคือแม่ไปจ้ะ
อายคือแม่ติ
แม่น
คืออยู่
แม่คืออ้าปากกว้างให้
กะโอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ให้เอื้อยใบ
เบิดติ๊บหนึ่ง
ข้าวแต่เบิดติ๊บหนึ่ง น้องบิวดี้เฮากะให้เบิ่งแล้ว เพิ่นนอนอู่น้องกับน้องบิวบีเอ็ม เฮาให้เบิ่งทุกคนนะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวปานก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้สาวปานคือเก่าเนาะ
ก็ขอบคุณขอบคุณอันน้องปานเด้อที่เพิ่นซื้อตำมาให้กินเนาะ แซ่บหลาย
โดย
โอกาสหน้าซื้อมาให้เอื้อยกินใหม่เด้อ
ได้ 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 ได้
เอาโอกาสหน้านี่ซื้อเอาตำทะเลเด้อ
ตำทะเล
โดย ตำกุ้งก็ได้ เพราะว่า
ตำกุ้งสดเนาะ
แม่น ตำมักตำกุ้ง
ตำคือว่านั้นบ่สะเย็น
โดย แม่น
โดย พี่น้อง เดี๋ยวสาวปาน
พี่น้องเอ้ย
บ่ เดี๋ยวสาวปานหาเงินก่อนเด้อพี่น้อง เอฟซีคนไหนดี เอ้ย ใจดีกับฝากให้สาวปานแหน่จัก 100 200 เพิ่นได้ซื้อกุ้งเนาะ <laughs> ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายดี